ตัวนี้คาปาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดครับ เราก็จะมาตั้งที่ย่าน เราจะมาปรับย่านที่ คูณ หนึ่ง เค ครับ นี่คูณ หนึ่ง เค เอามา แล้วเราก็มาปรับ zero ศูนย์ครับ ปรับที่เข็มให้มันตรงกับเลขศูนย์ครับ zero ศูนย์ ก็เราก็จะไอ แล้วเราก็จะมาทำการวัดครับ ให้สังเกตที่เข็มดีๆครับ ปึ๊บ ถ้าเข็มตีขึ้นแล้วก็ลงนี่คือคาปาซิเตอร์ใช้งานได้ครับเนี่ย ถ้าเข็มขึ้นแล้วค้างนี่คือคาปาซิเตอร์ช็อตครับ นี่แสดงว่า ตัวนี้คาปาซิเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้ครับตามปกติครับ เดี๋ยวจะวัดตัวนี้ให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้ไหม ให้สังเกต ให้มาดูที่เข็มดีๆนะ ปึ๊บนี่ขึ้นแล้วก็ลงครับนี่ คาปาที่ดีมันจะขึ้นแล้วลงครับ ปึ๊บนี่นี่แหละคือ คาปาที่ดีครับมันจะขึ้นแล้วลงแบบนี้ ต่อมาก็จะมาวัดที่ถ่านนะครับ ถ่านตัวนี้เป็น ถ่านขนาด หนึ่งจุดห้า มิเตอร์รุ่นนี้ก็จะมีโหมดย่านการวัดครับนี่คำว่าแบตแบตตัวนี้ครับ ถ่าน หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ ถ่าน หนึ่งจุดห้า เราก็ปรับที่ หนึ่งจุดห้า เลยนี่ โหมด หนึ่งจุดห้า เราจะมาสังเกตที่หน้าปัดครับเราจะมาดูหน้าปัดนี่ คำว่าแบตครับแบตตัวนี้ครับ นี่ ถ้า ถ่านมีความจุเต็มนะมันจะขึ้นตรง ขีดสีเขียวครับคำว่ากู๊ดตัวนี้ครับนี่ถ้าแบตอ่อน แบตอ่อนมันจะขึ้นนี่ตรง สีแดงครับตรงนี้ถ้าแบตอ่อนนะเรามาดูแบตก้อนนี้กันครับถ่านก้อนนี้กัน ว่า มันจะเต็มหรือว่ามันยังใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นหน้าปัดมิเตอร์แบบชัดๆเลยครับให้ดูที่เข็มดีๆนะครับ นี่เข็มนี่เข็มขึ้นคำว่ากู๊ดนะ ตัวนี้คือถ่านก้อนนี้คือเต็มครับใช้งานได้ครับนี่ นี่ ปึ๊บครับนี่สังเกตที่เข็มนะครับนี่เต็มใช้งานได้ครับตัวนี้ มัลติมิเตอร์เข็มครับรุ่นนี้ก็สามารถวัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้หลากหลายนะครับ ราคาไม่แพงสามารถจับต้องได้ครับตัวนี้คือ ใช้ดีครับอืมใช้ดีมีโหมดให้วัดได้เยอะครับ วัดไฟ เอ ซี ดี ซี ได้ครับ วัดอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ได้วัดโอห์มได้ครับ วัด การเชื่อมต่อเสียง buzzer ก็วัดได้ครับตัวนี้ตอบโจทย์